สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังเรื่องเล่าความรักสองวังโขงนะครับ รักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาว คลิปนี้จะอธิบายชัดเจนเลยนะครับ สำหรับรักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาวฟังให้ดีนะครับ สำหรับหัวหน้าคนใด ที่มาบอกว่าเฮฟวี่หาสาวให้แน่หาสาวลาวให้แน่ เฮฟวี่เขาไปบ้านมีแต่คนหน้าตาดีๆน่ารัก นะครับ ผมจะตอบนะครับ ผมว่าเป็นช่องหาครูแต่ว่าคลิปนี้จะแนะนำให้ได้ หัวหน้าทั้งหลายยอมรับได้บ่ครับ นะครับผมได้บอกหัวหน้าสองสามคนไปแล้ววันนี้ที่ทักหาผมนะแต่ว่าผมจะบอกออกอากาศร่วมแบบนี้เพื่อความชัดเจน คือ ถ้าท่านจะได้เมีย สาวลาววัยรุ่นอายุสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบปีต้นๆรับสาวนางดิ้งได้บ่ ถ้าท่านรับได้ ให้ท่านไปให้ท่านเขาไปหานะครับนะ หรือท่านบ่บ่สามารถเข้าไปหาโดยตัวเองได้ก็ผมพาไปได้เอาแขวงสะหวันนะเขตใกล้ๆนี่ละ แต่ว่าถ้าพาไปแล้วมันขึ้นอยู่กับท่านแล้วท่านจะจีบแบบใดท่านจะคุยแบบใด บางคนถามว่าคือว่าจังซั่นเฮฟวี่ มันมีประวัติมาแล้วครับ ผมเคยไปกินเบียร์แล้วก็ไป คุยกับสาวนางดิ่ง กับหัวหน้าจำรัดเอาเอ่ยชื่อเลยเพราะเป็นสนิทกับผม คุยไปคุยมาน้องคนนึงอายุสิบหกปี ก่อนหัวหน้าจำรัดจิตแต่งงานกับสาวหัวหน้ากับสาวสีดานะน้องคนนี้จะมานำหัวหน้าจำรัดได้เลยครับ บอกว่า มาเฮ็ดงานอยู่ร้านนี้ได้บ่ถึงเดือน อ่าพ่อแม่ยากจน รับหนูได้บ่หัวหน้าจำรัดก็หกสิบกว่าแล้วครับ ปีกายนี่นะครับปีกายหรือปีซื่อนี่แหละครับจำได้อยู่มาปีกว่าๆนี่ละ ก่อนที่หัวหน้าจำรัดจะขอน้องสีดานะครับเนาะ นะครับผมเลยนึกขึ้นได้ว่าเออที่ เอฟ ซี บอกให้เฮาแนะนำสาวลาว ที่บ่มีลูกมีเต้าให้ก็หมายถึงสาวนางดิ่งได้บ่แต่หัวหน้ายอมรับตัวนี้ได้เข้าไปเลยครับ เสียวงามบันไดนะครับนะงาม ขาวจั๊วะ นะครับผมไปนั่ง ผมไปเล่นกับ ร้านนางดิ่งกับสาวลาวผมถามมาเลยครับผมนั่งใกล้ๆกัน ผมถามน้องเขาเบิดเลยเป็นยังไม่เฮ็ดงานแบบนี้ มีน้องคนหนึ่งอยู่หลวงพระบาง แล้วก็มาทำงานอยู่สวอ่า เซโน่เนี่ยครับผมพาไปได้เลยมองแต่ว่าผมบอกสิบ่บอกมองตอนนี้ บ่บ่ออกเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิมีปัญหา นะครับน้องเขา มาทำงาน อยู่ร้าน อ่านั่งดิ่งเลยครับ น้องเขาสิบเก้าปีน่ารักมากสวยงามมากเลย แต่ว่าท่านจะรับน้องเขาได้บ่ผมจะพาไป แต่ว่าผมเคยบอกคนหาตุกๆแล้วนะครับ ให้ไปมองนี่นะครับมีหลายคน อ่าบ่มีลูกคนนี้นะครับ อ่าน้องเขาอยากได้หนุ่มไทยนะครับ อยากมาทำงานอยู่เมืองไทยซอยแม่ช่วยพ่อเขาเขาก็มีที่ดินทำกินคือกัน เขาเขาเพิ่งเกี่ยวเขาแล้วเขาก็มามาทำงานแบบนี้เลยนะครับ ผมถามเขาเบิดถามหมดว่าเป็นยังไงเลยกับแฟนนะครับ เขาบอกผมว่าในเมืองได้แฟนเมืองไซยบุรีใกล้ๆกันเลยครับแสงบาคบกันได้สองเดือนผัวเขานั่นติดยาถึงน้ำท่อมถึงยาเก่นถึงเก่นนี่ยังบ่ฮู้ละอยู่กันบ่ได้ผัวเขาตบตีนะครับผ่านผู้ชายมาเดือนกว่าๆแล้วครับก็มานั่งดิ่งบริการเนี่ยนะครับนะเนี่ยผมก็ไปเจอพอดีครับ โอ้สุดสวยงามเลยนะครับคันผมว่างามงามน้ำโรดคนนะนะครับ แต่ว่าเฮฟวี่ที่เบ้าได้ว่าเฮฟวี่ว่างาม คนอื่นสิงามตามนะมีส่วนนะครับนะถึงจะบ่มักอ่าสาวคนเดียวกันกับผมคิดว่าผ่านน้องคนนี้ผ่านครับจีบติดบ่ว่าน้องคนนี้หรือน้องหลายๆคนอาจจะมีความคิดอยากได้สามีเป็นคนไทยไปนั่งเลยนะครับ สาวหลายเรียกมานั่งดิ่งยอมเสียค่าดิ่งบ่เกินสองสามแสนกีบกับประมาณสามสี่ร้อยบาท เรายาเบียร์กับขวดละสี่สิบบาท นั่งกินเบิดคืนก็บ่ถึงพันห้าร้อยบาทนะครับกับแกล้มเต็มโต๊ะคือกันแหละบ่เห็นบ่ผมไปกินกับสาวบ้านดงเงี้ยวอาหารเต็มโต๊ะบ่ถึงพันนะครับนะแนวถือก็ถืออยู่ลาวแนวแพงก็แพงนี่ครับ ฟังคลิปนี้ฟังคลิปนี้แล้วอย่าแสดมาทางหลังไม่อย่าถามผมอีกนะครับว่าแฮปปี้หาสาวไว้เนี่ยนะครับ ผมมันเป็นช่องหาคู่ไปหาไผนะครับ เห็นผมไปหาน้องสวยๆงามหน้าตาน่ารักสาวบ้านๆนะผมไปซอยเขานะครับ นี่เอาเสื้อผ้าไปให้นี่เอาไปให้อีกนะครับเสื้อผ้าตัวใหม่ๆนะครับ เป็นเสื้อแถมปุ๋ยแน่เสื้อซอสีลงสอสอแถมให้แน่นะครับนะเสื้อพวกอ่าเสื้อใหม่ๆเลยครับครับกางเกงพร้อมนะหกเจ็ดตัวอยู่นี่นะครับนะไปให้อ้ายเขาเนี่ยไปให้สาวแน่นะครับ ไปแจกเอาข้าวสารไปให้แน่นะครับถามว่าทุนไปทุนผมนี่แหละ ผมทำคลิปแบบนี้ก็ได้เงินบ่หลายดอกเดือนบ่ถึงหมื่นดอกคนเบิ่งมันหน่อย เขาไปเบิ่งชายแดนไทยเขมรเบิดนะครับคลิปมันลอยล้อคลิปคอนเทนต์อื่นเนี่ยลอยล้อเบิดนอกจากดราม่าไทยไทยลาวเขมรเฮาอ่าไทยลาวนี่เบิ่งหน่อย แต่ว่าเขมรไทยนี่เบิ่งหลาย <laughs> คลิปนะอ่าเพราะฉะนั้นนี่แหละครับ ผมมาแนะนำแบบนี้ดีกว่านะครับอย่าว่าอย่าว่าหาให้เถอะแนะนำให้ชี้ช่องทางให้ไปหานะครับ บางคนบอกโอ้ย่านกอรอกอร้อนย่านกอร้อนบ่ต้องไปจบข่าวนะครับนะอ่ากลัวนั่นนี่บ่ต้องไปหาเมียนะครับ อยู่ไสก็ซี่แหนะครับ ท่านต้องกล้านะครับ คือผมเนี่ยครับรถไปย่ำคืนอยู่สปปลาว เดินไปเลยนะครับนะ เรื่องนี้ที่เกิดเกิดนะบริยานนะครับระวังแต่พวกงัวพวกแบ้กับรถบ่มีไฟตาเขาต้องระวัง นะครับ ไอ้เรื่องนั้นตัดทิ้งไปเลยเขาไม่ได้ไปฆ่าของผิดกฎหมายไปยานนะครับ ไปเลยนะครับจะได้เมียได้แน่นอนได้แท้ ค่าสินสอดบ่แพงซ้ำผมถามเบิดไอ้เว้าข้างไว้สาวลาวที่ผมถาม นะครับเสียโตจังได ยอมจังไดให้เขาคบกันสองเดือนฟาดดากเลยบอกผมถามเบิด เขายอมรับเบิดเล่าให้ฟังม่วนซ้ำไปสอบไปซักไป อ่าสอบสวนคือเขาไปสอบสวนแหละไปสัมภาษณ์ แต่ว่าผมมาลงคลิปมันมีเสียงเพลง ผู้ใดอยากสัมภาษณ์สาวลาวว่าได้ผัวยังไงเสียตัวแบบไหน เอากับผู้ชายแบบใดอยู่กันยังไงไปถามได้เลยครับเขาบอกเบิด ให้เขาเป็นกีบเป็นกีบจักกีบเขาบอกเบิดแหละ นะครับ ถ้าบ่เชื่อไปกับผม บ่มีค่าใช้จ่ายไปกับผมนะตัวไผตัวมันนะครับนะ อย่างมากก็หารกันต่อราคากับข้าวค่าอาหารนี่ นะครับ อ่า พอฟังคลิปนี้จบแล้วอย่าถามอีกนะครับว่าเฮฟวี่หาแฟนเนี่ยผมว่าเป็นช่องหาคู่ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับนะ ผมช่องเที่ยว อ่าช่องช่วยเหลืออ่า ลับๆล่อๆนะครับ อ่าเป็น ปิดทองหลังพระ นะครับเพราะว่ามันบ่มีทุนเขาว่าเป็นช่องสายบุญเขาว่าเป็นช่องรับบริจาค อย่างมากผมบ่มีเงินค่ารถกลับบ้านน้ำมันผมเบิดผมก็โทรหา เอฟ ซี คนสนิทผมนะเออหัวหน้าซอยจักสามร้อยห้าร้อยเนี่ย ตัดดากแล้ว โอนกินกับสาวลาวเบิดแล้ว ญาติบ่มีเงินข้ามด่านผมก็เว้าประมาณนี้นะครับนะ อ่า นี่แหละครับมันก็เป็นแบบนี้นะครับนะ ถ้าคนเคยไปประเทศใดก็อย่าที่ติดใจนะครับมันมีแนวให้ติดใจอยู่นะครับนะ ถ้าคนว่าไปไกลที่กลัวมโนในสมองในภาพภาพร้อนเนี่ย คิดไปได้ด้านลบแล้วมันจะเป็นแบบนั้นมันจะเป็นแบบนี้นะจินตนาการมันเหนือเหนือความจริงเขาเอิ้น นะครับย่านนั่นย่านนี้กลัวนี่นั่นก็บ่ต้องไป นะครับนะ ใจใจกล้าแน่นะครับนะ เพียงแต่เขาอ่าน ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีเขาแล้ว หมู่บ้านนั้นแล้วเขาบ่ต้องย่านเขาบ่ได้ไปหาสิ่งผิดกฎหมาย นะครับเขาไปเที่ยวสาวไปหาเบิ่งสถานที่งามๆต่างๆไปสัมผัส บรรยากาศนอกประเทศเขาเอิ้นในไทยเขาเที่ยวเบื่อเบิดแล้วนะครับนะ นี่แหละครับหลักการผมมีคนสนใจหลายนะ ถึงคิวถึงคนที่เบิ่งคลิปหน่อยคนสนใจเป็นแสนนะครับเป็นล้านเลยนะครับนะ ผมสังเกตเบิ่งนี่ทักทายกันไปแต่ละมือแล้วก็เสียเงินหลายซ้ำนะครับนะ เพราะฉะนั้นมันมีสิ่งดีๆอยู่ครับเนาะสำหรับสิงเฒ่าอายุห้าสิบหกสิบนี่ ถามว่าเอาคือว่าเอาอยู่สาวไทยเฮา สาวไทยเฮาอยู่ใสแล้วขนาดผมถามเนี่ย สาวรุ่นลูกไม่สิว่าเขาจะถอนงอกพวกเฮาแหละ ถามว่าสาวลาวคือเอาผู้เฒ่าเอาผู้เฒ่ากันเจ้ามีคารมดี แต่เจ้าไปฮอดไปถึงไปหาเนี่ยกล้าเว้ากล้าคุย ไปความรักแพ้ความใกล้ชิดนะ นะครับเฮ็ดให้เขาเชื่อถือเฮ็ดให้เขาเลี้ยงดูแลเขาได้เห็นบ่เสียคนหนึ่ง หมู่เพื่อนสนิทผมนะได้เมียนิดหน่อยนั่นน่ะอายุสิบหกนั่นน่ะเมียเพิ่นน่ะ ขาวจั๊วงามขนาดนี้น่ะเสียเขยเมืองนอกน่ะ ทำได้บ่ครับเพราะว่าเสียเพิ่น ใจอ่ะเพิ่นกล้าทุ่มนะ ผลสำเร็จนะ ทุ่มต้องทุ่มไปถึงนะครับ เฮ็ดกลางครั้งคู่ๆบ่ได้นะ เฮ็ดยึกยึกยักยักอยู่บ่ได้นะครับนะ อยากได้เมียต้องลงทุนนะครับเนาะขนาดผมเบาอยู่นี่ผมหมดเป็นแสนนะคลิปราคามโค้งผมเนี่ย บ่ได้นั่นนี่นะครับนะคือเรื่องจริงนะครับ จะไข่ไผแน่นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นนะสรุปเลยนะครับอยากได้เมียก็นั่นแหละครับ สาวนางดิ่งยอมรับได้บ่คันยอมรับก็เข้าไปได้แน่นอนครับสวัสดีครับ